เรามีประมาณสักชั่วโมงหนึ่งแต่ว่าคงจะพยายามนำเสนอให้เสร็จแล้วก็เผื่อบางทีพวกเราอาจจะมีคำถามตอนท้ายนะครับ เริ่มด้วย เรื่องของรายละเอียดของตัวกิจการ นะ อย่างคร่าวๆนะครับ แล้วก็จะตามด้วยข้อมูลทางด้านอุตสาหกรรมซึ่งก็จะเป็นอุตสาหกรรมทางด้าน snack ซึ่งเป็นสินค้าที่บริษัทเนี่ยมียอดขายเป็นส่วนใหญ่อยู่นะครับ คงจะทราบกันใช่ไหมว่าบริษัททำสินค้าที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงก็คือ ปลาสวรรค์ตราทาโร่นะครับ ลำดับที่3หรือข้อที่3ก็จะเป็นเรื่องของข้อมูลเกี่ยวทางด้านการเงิน แล้วก็ปิดท้ายด้วยกิจกรรม ทางด้านเพื่อสังคมหรือว่าเพื่อสาธารณประโยชน์นะครับ ในส่วนของ ธุรกิจหรือว่าภาพรวมบริษัทเนี่ยจะเริ่มด้วย เรื่องของกลุ่มบริษัทนะครับในกลุ่ม PREMIER เองก็มี ธุรกิจหลากหลายนะฮะแล้วก็มี บริษัทเนี่ยรวมๆกันอยู่ประมาณ20กว่าบริษัทนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของค่านิยมนะครับเป็นหลักในการดำเนินงานเพราะว่าถือว่าเป็นนโยบายของกลุ่มนะฮะ ในปัจจุบันนี้เราก็ใช้คำว่า harmonious alignment of success นะฮะซึ่งก็คือแปลว่าความสำเร็จร่วมกันนะครับความสำเร็จร่วมกันอย่างไรเดี๋ยวผมจะนำเสนอต่อไปนะฮะ ใน ลักษณะที่เป็นกลุ่มบริษัทเนี่ยเรามี ตั้งเป้าหรือว่าเป็นเรื่องของ vision นะฮะไว้ว่าเราเป็นกลุ่มบริษัทคนไทยนะครับที่เป็นผู้นำในการทำธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนะคำว่าประสบความสำเร็จอย่างที่เมื่อกี้ผมได้เรียนก็คือ harmonious นะคือความกลมเกลียวหรือเป็นอันหนึ่งเดียวกันเนี่ยจะต้องไปด้วยกันระหว่างสังคมองค์กรและก็พนักงานเพื่อที่จะก่อให้เกิดความสุขนะฮะยั่งยืนนะครับทุกๆฝ่ายนะฮะ ในความหมายของมันเนี่ยนะฮะก็คือหากธุรกิจจะก้าวหน้า พนักงานก็ต้องเป็นไงฮะมีความสุขนะครับแล้วก็สังคมก็จะต้องมีความสุขเช่นกันนะเราใช้คำว่าธุรกิจก้าวหน้าพนักงานมั่นคงแล้วก็สังคมยั่งยืนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีรายละเอียดต่อไปในส่วนต่างๆที่แสดงออกถึงการสนับสนุนถึงเรื่องของ ค่านิยมเหล่านี้นะครับ เรามีความเชื่อว่านะหากธุรกิจจะประสบความสำเร็จได้นะครับก็ต่อเมื่อพนักงานเนี่ยนะสนับสนุนหรือว่าเห็นด้วยกันหรือว่าอยู่ด้วยกันนะครับ อย่างจะเรียกว่านานที่สุดจะเป็นไปได้นะครับอยู่กับองค์กรนานๆทำประโยชน์ให้กับองค์กรและก็ทำประโยชน์ให้กับสังคมนะครับ ในปัจจุบันนี้เรามี ธุรกิจทั้งหมดเนี่ยอยู่6สายธุรกิจด้วยกันนะครับสำหรับกลุ่มบริษัทนะครับ ลำดับที่1ที่อยู่ทางขวามือของพวกเรานะฮะก็จะเป็นธุรกิจใหม่ ล่าสุดของกลุ่มนะฮะอันนี้ก็จะเป็นเราเรียกว่าเป็นธุรกิจ เดินรถเมล์นะครับ ในกรุงเทพมหานครพวกเราอาจจะเคยเห็นบ้างแล้วเป็นรถเมล์สีขาวๆเป็นพื้นขาวทั้งคันเลยนะแล้วก็มีสัญลักษณ์เป็นตัว M นะเรา มีชื่อในโปรเจกต์นี้ว่าเป็น Metro Bus นะครับเป็นรถปรับอากาศที่ ไม่มีการยืนคือนั่งตลอดสายเงี้ยนะฮะ ซึ่งได้ออกบริการมา พักใหญ่แล้วขณะนี้ก็มีอยู่ประมาณ5สายด้วยกันนะฮะ คงจะได้เห็นมากขึ้นมากขึ้นในอนาคตนะครับ ธุรกิจถัดไปนะครับก็จะเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะครับ ถัดจากตรงนั้นก็จะเป็นธุรกิจทางด้านเกี่ยวกับการผลิตและก็สิ่งแวดล้อมนะครับ ลำดับถัดมาก็จะเป็น IT นะครับ IT เราทำพวกสินค้าเกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์นะฮะ ทั้งเรื่องของการติดตั้งซอฟต์แวร์โปรแกรมด้วยนะครับ สายธุรกิจ อีกอันหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าเป็น specialty financing ก็คือทำธุรกิจทางด้านการเงินอย่างเช่น ให้เช่ารถนะครับเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับนายหน้าของทางด้านการทำประกันเป็นต้นนะครับ แล้วก็ทางซ้ายสุดของพวกเรา เราเรียกสายธุรกิจนี้ว่าสายธุรกิจสินค้าอุปโภคบริโภคซึ่งคือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ Premier Marketing ที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ นะฮะ ต้องเปลี่ยนเพราะมันไม่เดิน ต้องเปลี่ยน ใช่ ในส่วนของสายธุรกิจสินค้าอุปโภค ที่ดำเนินงานอยู่ในปัจจุบันนะครับ ก็จะมีโครงสร้างอย่างที่พวกเราเห็นอยู่ในสไลด์แผ่นนี้นะครับ บริษัท PREMIER Marketing จำกัด มหาชนจะอยู่ตรงกลาง นะครับชื่อย่อชื่อว่า PM นะ ก็จะมีบริษัทลูกทั้งหมดอยู่3บริษัทด้วยกันซึ่งเป็นโรงงานทั้ง3แห่งนะฮะอันประกอบด้วยซ้ายมือของพวกเราก็คือ PM Food นะฮะ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ Premier Canning Industry นะครับ แล้วก็ขวาสุดของพวกเราก็คือ Premier Frozen Products นะครับ เราเรียกชื่อย่อบริษัทแม่ว่า PM บริษัทผลิตทางด้านพวก Snacks เนี่ยทางซ้ายมือพวกเราว่า PMF นะฮะแล้วก็บริษัทที่ทำพวกเกี่ยวกับส่งออกก็คือ PCI นะครับแล้วก็บริษัทที่ผลิตสินค้าอาหารแช่แข็งก็คือ PFP นะครับ ในปัจจุบันนี้ก็สัดส่วนการถือหุ้นนี้ก็จะเป็นบริษัท Holding Company ซึ่งอยู่ข้างบนสุดนะฮะชื่อว่า Premier Vision Capital นะครับถือหุ้นอยู่ประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะ 50% นะครับแล้วก็จะมีส่วนที่เป็นการถือหุ้นโดย ประชาชนภายนอกโดยทั่วไปนะครับรวมทั้งผู้ถือหุ้นจากต่างประเทศด้วยเนี่ยประมาณอยู่40กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เมื่อเร็วๆนี้นะ6เดือนที่ผ่านมาเราก็มีการซื้อหุ้นคืนนะครับจากตลาดอยู่ประมาณในสัดส่วน 5% อันนี้นับจนถึงสิ้นปีนะครับ ใน3กิจการที่เป็นบริษัทในเครือหรือบริษัทลูกเนี่ยนะครับบริษัทแรกเราเรียกว่า PM Food เนี่ยก็จะเป็นบริษัทที่ผลิต ทาโร่ นะครับ ปัจจุบันก็มี แหล่งที่ตั้งอยู่ที่ นิคมอุตสาหกรรมกบินทร์บุรีนะครับก็ผลิตแต่สินค้าทาโร่อย่างเดียวนะฮะเป็นสินค้าที่ส่งมาผลิตแล้วก็ส่งมาให้ทาง PM Marketing เป็นคนจัดจำหน่ายนะครับ บริษัทนี้ทาง PM Marketing ก็ถือหุ้น 100% นะฮะ โรงงานที่2ชื่อว่า PCI หรือ Premier Canning Industry ก็จะทำสินค้าทูน่านะฮะเพื่อส่งออกนะครับ ส่งออกประมาณสัก90กว่าเปอร์เซ็นต์ของธุรกิจนะครับนอกนั้นก็มีทำธุรกิจสินค้า ketchup หรือว่าธุรกิจซอสนะมะเขือเทศซอสพริกนะครับผลิตขึ้นมาเพื่อจำหน่ายในประเทศแล้วก็ให้กับทาง Premier Marketing เป็นคนจัดจำหน่ายนะครับปัจจุบันจริงๆก็จะไม่ได้ขายอยู่แต่เฉพาะในประเทศไทย นะแล้วก็มีส่งไปขายยังประเทศเพื่อนบ้านด้วยอย่างเช่นเขมรเป็นต้นนะครับ ลำดับถัดไปก็จะเป็นโรงงานที่3นะครับเราเรียกโรงงานนี้ว่า Premier Frozen Products นะฮะทำสินค้าแช่แข็งนะก็ผลิตอาหารสำเร็จรูปนะแช่แข็งแล้วก็มีพื้นที่จำนวนหนึ่งที่ให้กับ บุคคลภายนอกมาเช่ากิจการในการดำเนินงานไปนะครับ ในส่วนของบริษัท Premier Marketing บริษัทแม่โดยตรงเราเรียกธุรกิจตรงนี้ว่าเป็น distribution business นะหรือว่าเป็นธุรกิจจัดจำหน่ายสินค้านะครับอีก3โรงงานก็เป็นส่วนผลิตนะครับ บริษัท PREMIER Marketing เองก็จะเป็นบริษัทที่รับจัดจำหน่ายสินค้าเราจะมีทำธุรกิจทั้งสินค้าที่เป็นของบริษัทเราเองนะครับอันได้แก่อย่างเช่นทาโร่นะครับหรือ ซอสตาร์คิงส์คิทเช่นนะหรือแม้กระทั่งจะเป็นลูกอมคอลิฟินซีก็แล้วแต่นะครับแล้วเราก็รับจัดจำหน่ายสินค้าให้กับบุคคลภายนอกโดยทั่วๆไปซึ่งปัจจุบันเรามีคู่ค้าอยู่10กว่ารายด้วยกันนะครับในส่วนของสินค้าก็จะแบ่งออกมาเป็น5หมวด นะฮะด้วยกันนะครับเริ่มจากหมวดแรกซึ่งเป็นหมวดใหญ่สุดของเราก็คือ snacks นะครับหรือสินค้าขนมขบเคี้ยวทั้งหลายนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวจะมีรายละเอียดมาเล่าสู่กันฟังเพิ่มเติมนะครับ ในส่วนที่2ก็จะเป็นลูกอม นะฮะซึ่งเดี๋ยวจะมีรายละเอียดเช่นกัน นะส่วนที่3ก็จะเป็นอาหารนะครับส่วนที่4เราเรียกว่าเป็นยาอมแล้วก็เป็นพวกอาหารเสริมบางชนิดนะส่วนสุดท้ายก็คือ personal care หรือว่าสินค้าที่ไม่ใช่ของกิน